การทำกะละแมจากกลุ่มวิสาหกิจชุมชนขนมไทย หมู่ 6 ตำบลคลองควาย อำเภอสามโคก จังหวัดปทุมธานี กะละแมเป็นขนมไทยโบราณที่ทำมาจากข้าวเหนียว ซึ่งนิยมทำขึ้นในวันปีใหม่ของคนไทยในสมัยก่อน ซึ่งกะละแมต้องอาศัยแรงงานคนมาช่วยกันกวนขนม จึงถือเป็นการเริ่มต้นปีใหม่ด้วยความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ของคนไทย ช่วยเหลือซึ่งกันและกันด้วยมิตรไมตรี เป็นความดีงามในชีวิตภายภาคหน้าสืบต่อไป ปัจจุบันกะละแมมีหลากหลายสีและมีรสชาติที่แตกต่างกัน ขึ้นอยู่กับสูตรของแต่ละผู้ผลิต ผู้ผลิตบางรายสรรหาความแปลกใหม่ให้ขนมกะละแมดูเปลี่ยนไปจากเดิม คือมีสีสันที่น่ารับประทานมากขึ้น และเป็นที่ถูกใจของผู้บริโภคทุกเพศทุกวัย ซึ่งในวันนี้เราจะไปชมขั้นตอนกระบวนการทำกะละแมแบบดั้งเดิม ที่มีความหอม อร่อย ไม่เหมือนใครของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนขนมไทย หมู่ 6 ตำบลคลองควาย อำเภอสามโคก จังหวัดปทุมธานีกันค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่วิสาหกิจชุมชนขนมไทยตำบลคลองควายอำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานีครับ แล้ววันนี้นะครับเราก็อยู่กับคุณนกนะครับ ซึ่งเป็นผู้ดูแลวิสาหกิจชุมชนนี้นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นเลยอยากจะสอบถามความเป็นมาของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนนี้ครับว่าเป็นยังไงบ้างครับ
เริ่มต้นจากการรวมตัวกันของกลุ่มแม่บ้านนะคะ ต่อมาก็คือมีหน่วยงานราชการเขาเห็นว่าที่เนี่ยค่ะทำกันเป็นประจำ แล้วก็คือมีสมาชิกเยอะ เขาก็เลยเข้ามาสนับสนุนเกิดเป็นกลุ่ม OTOP ก่อนปีพ.ศ.
ครับ
2538 จากนั้นเราก็ออกร้านเรื่อยมาค่ะ จนปี 2548 ก็มีหน่วยงานของเกษตรเขาจะมีสนับสนุนเรื่องการจดทะเบียนวิสาหกิจชุมชนค่ะ แล้วก็เป็นหน่วยงานท้องถิ่น
แล้วสูตรเนี่ยเป็นสูตรของเราเองหรือว่า
สูตรเป็นสูตรของ
มีคนมาช่วยพัฒนาไหม
สูตรนะเริ่มต้นเป็นสูตรของเราเองค่ะ
ครับ
แล้วการพัฒนาก็มีเหมือนกันค่ะ ก็มีหน่วยงานเข้ามาพัฒนาเรื่องการเก็บรักษา แล้วก็เรื่องของการออกแบบผลิตภัณฑ์ให้ดูสวยงามใช่แล้วก็เรื่องของตัวขนมทำยังไงให้มีลูกค้าติดลูกค้าชอบมากขึ้น
บรรจุภัณฑ์ใช่ไหมครับ
เขาก็แนะนำเรามา เราก็ปรับสูตรมาเรื่อยๆ จนเป็นสูตรที่เราพอใจในปัจจุบันค่ะ
ตอนนี้ผลิตภัณฑ์ของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนมีผลิตภัณฑ์รูปแบบไหนบ้างครับ
ผลิตภัณฑ์หลักของกลุ่มอาจจะเป็นกายศาสตร์ค่ะ แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งที่ขายดีก็คือเป็นกาละแมค่ะ กาละแมของเราทำจากข้าวเหนียวเม็ดใช้กะทิสดรสชาติเดียวค่ะ
ครับ
ดั้งเดิม
กะละแมครับทำช่วงเทศกาลหรือประมาณไหนนะหรือว่าทำทั้งปีเลยครับ
ปกติแล้วเราจะทำช่วงเทศกาลค่ะ คนโบราณเขาชอบเอาไปทำบุญ แล้วก็เป็นของฝากผู้ใหญ่ในช่วงเทศกาล
อ๋อก็จะเป็นสงกรานต์ปีใหม่
ค่ะ
กะละแมดูน่าสนใจมากเพราะว่าเห็นบอกว่าขายดีใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
มันมีขั้นตอนช่วยเล่าคร่าวๆหน่อยได้ไหมครับว่าทางกลุ่มเนี่ยนำวัตถุดิบมาจากไหนแล้วก็มี กระบวนการในการผลิตอย่างไร
กะละแมเราอะเริ่มจากที่เราต้องเลือกมะพร้าวต้องเป็นมะพร้าวที่แก่ขูดเองแล้วก็บิดเองเพราะว่าเราจะได้น้ำกะทิที่มีความมันแล้วก็ข้นถ้าในพื้นที่มีเขามาให้เราก็รับถ้าไม่พอเราก็ต้องนำจากข้างนอกมาข้าวเหนียวนี่ก็ต้องเป็นข้าวเหนียวกลางปีแช่น้ำข้ามคืนค่ะในส่วนของขั้นตอนเนี่ยคือเราใช้เตาฟืนในการกวนพอเราลงข้าวเหนียวพอข้าวเหนียวเละเราก็ใส่กะทิเป็นส่วนผสมอีกอย่างก็คือน้ำตาลค่ะเตาฟืนเนี่ยจะทำให้ขนมหอมตอนนี้ก็คือเราก็ต้องมีการลดทอนเพราะว่าคนที่ทำให้เราคือผู้สูงอายุเรากวนจากเตาฟืนประมาณ3ชั่วโมงนะคะเราก็ตักลงเป็นเครื่องกวนค่ะอีกประมาณ3ชั่วโมงใช้เวลาคร่าวๆประมาณ 5-6 ชั่วโมงค่ะ
ฮะ โอ้โหค่อนข้างนานทีเดียวกว่าจะได้กะละแมอร่อยมาสักหนึ่งอันนะ
ใช่กวนออกมาเนี่ยมันจะมีความเหนียวที่พอดีทานแล้วไม่เหนียวติดคอทานแล้วเหนียวนุ่มอร่อยค่ะหวานพอดีไม่หวานมากไม่หวานแหลมจะหวานกลมกล่อม
อือฮึ ไม่หวานมาก เข้าใจว่าตอนนี้เด็กสมัยนี้อาจจะ ไม่ค่อยรู้จักกะละแมหรือไม่ค่อยได้ทานแล้วหรืออาจจะไม่ได้นิยมอยากจะฝากถึงคนรุ่นต่อไปหรืออยากจะฝากถึง เยาวชนในพื้นที่เกี่ยวกับ ขนมไทยก็ได้ครับหรือกะละแมยังไงบ้างครับ
ขนมไทยไม่ค่อยนิยมในหมู่วัยรุ่นเนาะแล้วเราก็พยายามดึงดูดเชื่อมต่อกับน้องๆนักเรียนนักศึกษาค่ะเข้ามาดูงานเข้ามาดูศึกษาขั้นตอนวิธีการทำที่กลุ่มก็คือรับสอนนักศึกษาน้องๆนักเรียนเป็นทางหนึ่งที่ทำให้เราได้ต่อยอดไปในตัวใช่ค่ะ
เผยแพร่องค์ความรู้ไปด้วยสุดท้ายเลยครับอยากจะให้คุณนกฝากร้าน ฝากช่องทางในการจัดจำหน่ายประชาสัมพันธ์ได้เลยครับ
ขอฝากร้าน วิสาหกิจชุมชนขนมไทยหมู่ 6 ตำบลคลองควายอำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานีนะคะเราก็จะมีช่องทางการจัดจำหน่ายทางแฟนเพจ Facebook อำนวยขนมไทยค่ะหรือติดต่อได้ที่เบอร์นะคะ 098-510-5512 ค่ะ
ผมเชื่อว่าวันนี้เนี่ยทุกคนก็น่าจะได้รู้จักคร่าวๆเกี่ยวกับวิสาหกิจชุมชนขนมไทยของตำบลคลองควายแล้วนะครับก็อย่าลืมแวะเข้ามาเยี่ยมชมแวะเข้ามาซื้อสินค้ารวมไปถึงทางกลุ่มวิสาหกิจเนี่ยยังสามารถเผยแพร่องค์ความรู้ต่างๆเพราะฉะนั้นถ้ามีผู้ใดสนใจหรือมีน้องคนไหนอยากจะเข้ามาเรียนรู้เกี่ยวกับการทำขนมไทยก็สามารถเข้ามาที่นี่ได้เลยเนาะ
ค่ะ
โอเคถ้างั้นวันนี้เราขอบคุณคุณนกมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
กว่าจะได้1ชิ้น ต้องมีการคัดสรรวัตถุดิบ การกวน การควบคุมไฟ และคุณภาพในการผลิตที่ดี เพื่อให้ได้ขนมกะละแมที่อร่อย หอมมันจากต้นตำรับจริงๆนั่นเองค่ะ ทุกคนอย่าลืมมาอุดหนุนกะละแม และขนมไทยอื่นๆจากกลุ่มวิสาหกิจชุมชนขนมไทย หมู่ 6 ตำบลคลองควาย อำเภอสามโคก จังหวัดปทุมธานีกันเยอะๆด้วยนะคะ